ปราบผีสมภาร หลวงพ่อพร้อม เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของหลวงพ่อพร้อม ในตอนที่ได้เกิดเรื่องดังกล่าวนี้นั้น หลวงพ่อพร้อมได้รับการนิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเชื่อได้ว่า วัดแห่งนี้น่าจะมีอายุที่เก่าแก่ราวๆร้อยปี เดิมทีนั้น วัดแห่งนี้ก็มีพระจำพรรษาอยู่ตามปกติ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ก็มีเหตุให้ต้องสึกหรือย้ายออกไปจนหมด แม้ว่าชาวบ้านจะนิมนต์พระจากที่ต่างๆมาจำพรรษา แต่ก็ไม่มีพระรูปไหนเลยที่สามารถอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้นาน มีพระอยู่รูปหนึ่งบอกให้ชาวบ้านฟังว่า เหตุผลที่ท่านนั้นอยู่วัดแห่งนี้ต่อไปไม่ได้ หลักๆเลยก็คือ ผีสมภารที่วัดแห่งนี้ค่อนข้างดุมาก และยังชอบมาก่อกวนเพื่อขับไล่ให้พระให้เณรออกจากวัดดังกล่าวไป ทำให้ชาวบ้านจำใจต้องปล่อยทิ้งวัดแห่งนี้ให้ร้างไป ซึ่งก็ร้างมานานหลายปี จนมีชาวบ้านคิดไอเดียได้จึงได้ไปนิมนต์หลวงพ่อพร้อม ให้ท่านมาจำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดร้างแห่งนี้ เมื่อรับนิมนต์แล้วหลวงพ่อพร้อมก็ได้เดินทางมา เมื่อมาถึงที่วัด หลวงพ่อพร้อมก็เห็นถึงความทรุดโทรมของวัดแห่งนี้ ท่านว่าควรจะบูรณะวัดแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้น จึงได้ขอแรงชาวบ้านให้มาช่วยกันซ่อมแซมและพัฒนาวัดแห่งนี้ จนสภาพของวัดนั้นดีขึ้นมาก มีชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญ และได้ส่งบุตรหลานให้มาบวชเป็นพระเป็นเณรจำนวนไม่น้อย หลวงพ่อพร้อมจึงได้พัฒนาวัดแห่งนี้ให้เจริญยิ่งขึ้นไป ซึ่งท่านก็ร่วมพัฒนาวัดแห่งนี้เป็นเวลาถึงสองปี ทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นเสมอมา หลวงพ่อพร้อมก็ไม่ได้พบเจออะไรหรือเรื่องราวผิดปกติแต่อย่างใด แบบที่ชาวบ้านนั้นได้เคยเตือนท่านเอาไว้ จนมาถึงในคืนหนึ่ง มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ในคืนนั้น หลวงพ่อพร้อมท่านได้ฝันเห็นชายอ้วนเตี้ยหัวล้านคนหนึ่ง ได้เข้ามาหาท่าน ชายคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขานั้นเป็นเจ้าของวัดแห่งนี้ เพราะเขานั้นเป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา การพูดคุยกันในช่วงแรกๆก็เป็นไปด้วยความราบรื่นแต่โดยดี แต่ในช่วงท้ายของการพูดคุยนั้น ชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของวัด ก็ได้เอ่ยปากขับไล่หลวงพ่อพร้อมให้ออกจากวัดแห่งนี้ไป ทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน แม้ว่าหลวงพ่อพร้อมจะอธิบายเหตุผลต่างๆนานาก็แล้ว แต่ชายคนดังกล่าวกลับไม่รับฟัง ซ้ำเขานั้นยังมีอารมณ์ที่เดือดดาลมากยิ่งขึ้นและยืนกระต่ายขาเดียว ด้วยการขับไล่หลวงพ่อพร้อมให้ออกจากวัดแห่งนี้ไป หลวงพ่อพร้อมท่านก็ไม่กลัวและบอกว่าท่านนั้นจะไม่ไปไหน ทำให้ชายผู้นั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เขา ถึงกับพูดขู่อาฆาตหลวงพ่อพร้อม ก่อนที่เขานั้นจะจากไป แน่นอนว่าหลวงพ่อพร้อมไม่ได้สนใจเรื่องความฝันในครั้งนั้นมากนัก ท่าน ยังคงพัฒนาวัดนี้ต่อไปเรื่อยๆ เนื่องด้วยที่ว่าพระประธานในโบสถ์ของวัดนั้นชำรุดทรุดโทรมและแตกร้าว หลวงพ่อพร้อมจึงได้ปรึกษากับชาวบ้าน โดยท่านอยากที่จะสร้างพระประธานขึ้นมาใหม่แทนองค์เก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ชาวบ้านก็เห็นดีเห็นชอบด้วย และได้ร่วมสมทบทุนเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์และจ้างช่างให้สร้างพระประธานองค์ใหม่ เมื่อได้ความดังนั้น หลวงพ่อพร้อมจึงได้เดินทางไปติดต่อช่างหล่อพระที่กรุงเทพ และได้เดินทางกลับมาที่วัด และแล้ว ก็ได้เกิดเรื่องขึ้นอีกครั้ง เมื่อคืนหนึ่งชายอ้วนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของวัดนั้น ได้มาปรากฏตัวอีกครั้งในความฝันของหลวงพ่อพร้อม เขานั้นได้กล่าวชื่นชมหลวงพ่อพร้อมกับการกระทำของหลวงพ่อพร้อมที่ได้สร้างพระประธานใหม่ แต่เขานั้นก็ยังคงยืนกรานที่จะขับไล่หลวงพ่อพร้อมให้ออกไปจากวัดแห่งนี้ โดยเขา ได้ให้เวลาหลวงพ่อพร้อมอยู่ในวัดแห่งนี้ ได้ถึงแค่ตอนที่สร้างพระประธานเสร็จเท่านั้น ด้านหลวงพ่อพร้อมเองเมื่อได้ฟัง ท่านก็มีอารมณ์ขึ้นมานิดหน่อยเพราะในเมื่อท่าน ทำให้วัดนี้เจริญรุ่งเรืองแบบที่เกิดขึ้น ทำไมผีตนนี้ ยังจะต้องมาขับไล่ ผีของชายผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของวัด จึงได้บอกว่าที่ปล่อยให้หลวงพ่อพร้อมอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้นาน ก็เพื่อที่จะให้หลวงพ่อพร้อมนั้น ซ่อมแซมและทนุบำรุงวัดแห่งนี้เพื่อไม่ให้ทรุดโทรมและเมื่อทำภารกิจนี้เสร็จแล้ว หลวงพ่อพร้อมก็จะต้องออกจากวัดแห่งนี้ไป โอ้ ฟังคำพูดคำจาของผีตนนี้แล้ว มันก็ช่างบ่งบอกนิสัยและจิตใจอันคับแคบที่จะเอาแต่ได้และผลประโยชน์โดยไม่สนใจผู้อื่น หนำซ้ำยังหลอกให้พระให้เจ้า สร้างผลประโยชน์ให้ตนเองแบบนี้ หลวงพ่อพร้อมจึงได้ยืนกราน ว่ายังไง ท่านก็จะไม่ไปจากวัดแห่งนี้แน่นอน คำตอบของท่านนี้ ทำเอาสผีสมภาร ถึงกับเดือดดาลหน้าตาดุดันขบฟันแน่น ก่อนที่มันนั้น จะขู่อาฆาตหลวงพ่อพร้อม ว่าหากพระประธานนี้เสร็จเมื่อไหร่ หลวงพ่อพร้อมนั้นจะได้เจอดีแน่ๆ เมื่อพูดจบแล้ว ผีสมภารก็ได้จางหายไป หลวงพ่อพร้อม ก็ไม่ได้สนใจคำขู่ดังกล่าวแต่อย่างใด และท่านก็ได้ไปรับพระประธานมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์ตามปกติ จนเป็นที่เรียบร้อย เวลานั้น ได้ล่วงเลยผ่านไป ราวๆหนึ่งเดือน มันก็ได้เกิดเรื่องที่ผิดปกติขึ้น เมื่อหลวงพ่อพร้อมเริ่มมีอาการป่วย โดยเฉพาะที่ดวงตาของท่านนั้น มันมีอาการบวมแดงและอักเสบเป็นอย่างมาก อาการของท่านนี้ มันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนระยะเวลาผ่านไปเป็นเวลาสามเดือน ตาของหลวงพ่อพร้อมนั้นก็ปิดสนิทจนมองไม่เห็น หลวงพ่อพร้อมเองก็คิดว่าดวงตาของท่านนั้นคงจะบอดสนิทแล้วแน่ๆ แต่แล้ว อาการของท่านก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนตาของท่านนั้นกลับมามองเห็นเป็นปกติ แน่นอน ว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้มันก็คงจะเป็นฝีมือของเจ้าผีสมภารที่ได้กระทำต่อท่านตามคำขู่ของมันเป็นแน่ หากยังปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้อีกต่อไป ท่านก็เกรงว่า ผีสมภารตนนี้ อาจจะไม่ได้เล่นงานแค่ท่าน แต่มันอาจจะลามปามไปยังพระเณรในวัดแห่งนี้ และก็ชาวบ้าน ที่ได้มาทำบุญที่วัด หลวงพ่อพร้อมจึงคิดที่จะปรับทัศนคติของผีสมภารตนนี้ให้จงได้ ให้ผีตนนี้ ได้เห็นถึงสิ่งที่ถูกที่ควร ในช่วงเวลากลางวันของวันนั้น หลวงพ่อพร้อมจึงได้หยิบเอาหนังสติ๊กของเด็กวัด พร้อมลูกกระสุน ที่สร้างจากดินเหนียว ที่เด็กวัดนั้น เอาไว้ใช้ยิงไล่ฝูงนกที่มาส่งเสียงร้องรบกวน หลวงพ่อพร้อมได้เดินไปที่เจดีย์ที่หลังวัด ซึ่งเป็นที่เก็บอัฐิ ของผีสมภารตนนั้น ก่อนที่หลวงพ่อพร้อมจะหยุดยืนห่างจากเจดีย์นั้นเป็นระยะทางห่างพอสมควร ท่าน ได้บอกว่า หากว่าท่าน มีความดีความเหมาะ ที่ควรจะอยู่ในวัดแห่งนี้ต่อไป ก็ขอให้ท่านนั้น ยิงลูกดินเหนียวทั้งสามลูกให้โดนเข้ากับเจดีย์เก็บกระดูกของผีสมภารทั้งหมด แต่หากแม้นว่าท่าน ยิงไม่โดนเจดีย์เก็บกระดูกนั้นแม้แต่นัดเดียว ท่าน จะย้ายออกไปจากวัดแห่งนี้ทันที เมื่อพูดจบแล้ว หลวงพ่อพร้อมก็ได้ยิงลูกดินเหนียวเข้าใส่เจดีย์เก็บกระดูกของผีสมภาร ทีละนัดทีละนัด จนครบสามนัด แน่นอนว่าไม่มีลูกดินลูกไหนเลยที่พลาดเป้า เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนั้นหลวงพ่อพร้อมจึงได้ประกาศกล่าว ว่าท่านนั้น จะอยู่ที่วัดแห่งนี้ เวลาได้ผ่านพ้นไป จนถึงช่วงค่ำๆของวันนั้นเอง หลังจากที่ทำวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อพร้อมท่านก็ได้เข้าจำวัดตามปกติ ในช่วงที่ท่านนั้นกำลังสลึมสลือใกล้จะหลับเต็มที ร่างของผีสมภาร ก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าของท่าน ด้วยท่าทางที่ดูหงอยๆ พร้อมกับบอกว่า ตนนั้น จะขอยอมถอยและไปจากวัดแห่งนี้ซะ แต่หลวงพ่อพร้อมนั้นท่านก็ได้ห้ามปรามเอาไว้และบอกให้ผีสมภารก็อยู่ที่วัดแห่งนี้ต่อไป โดยที่ท่านนั้น ขอแค่ว่าให้ผีสมภารนั้น เลิกออกมารบกวนพระเณรหรือหลอกหลอนชาวบ้าน ที่ผ่านไปมาในละแวกนั้น ให้อยู่ใครอยู่มัน เมื่อผีสมภารได้ฟัง ก็ตบปากรับคำหลวงพ่อพร้อมก่อนที่ร่างของผีสมภารจะค่อยๆจางหายไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีพระเณรหรือชาวบ้าน ได้พบเจอกับผีสมภารตนนั้นออกมาหลอกหลอนหรือรบกวนอีกเลยหลวงพ่อพร้อมจึงได้อยู่ที่วัดแห่งนั้นและพัฒนาวัดแห่งนั้น จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในย่านนั้น สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ